โลกกำลังจะสลับขั้ว เงินกำลังจะย้ายที่ มหาอำนาจเก่าอย่างอเมริกากำลังงัดข้อกับจีน แล้วประเทศเล็กๆ อย่างเราจะอยู่ตรงไหน คุณคิดว่าทองคำยังปลอดภัยที่สุดจริงเหรอครับ หรือว่าบิตคอยน์แล้วถ้าผมบอกว่ามีสินทรัพย์ตัวใหม่ที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่กำลังแอบเก็บเงียบๆ คุณจะเชื่อไหมครับ วันนี้เราจะมาเปิดโลกกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเองเคนนะครับ เป็นพนักงานใหม่ของ Crypto Dog ขอทำหน้าที่พี่เข้มวันนี้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ และพี่เข้มไม่ได้หายไปไหนนะ ยังอยู่เหมือนเดิม เคนแค่มาช่วยเสริมทัพครับ จะได้อัปเดตข่าวคริปโตได้ไวขึ้น ให้พี่ๆได้ข้อมูลไปใช้ได้ก่อนใคร เอาละครับพี่ๆ วันนี้ภาพใหญ่ที่ทุกคนต้องเข้าใจก่อนเลยคือ โลกเราตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจแล้วครับ แต่มันคือสงครามการค้าเต็มรูปแบบ สหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์กำลังจัดระเบียบโลกใหม่หมดเลย ประเทศไหนที่เคยได้ประโยชน์ทางการค้ากำลังโดนทุบ ประเทศไหนที่เคยเป็นทางผ่านของสินค้าจีน ก็กำลังโดนเพ่งเล็ง ซึ่งสมรภูมิที่เดือดที่สุดตอนนี้ก็คืออาเซียนบ้านเรานี่แหละครับ มันคือเกมที่บังคับให้เราต้องเลือกข้าง หรือไม่ก็ต้องเดินหมากให้ฉลาดที่สุด ซึ่งข่าวแรกของวันนี้จะทำให้พี่ๆ เห็นเลยครับว่า ประเทศไทยเราเดินหมากได้ฉลาดกว่าเพื่อนบ้านเยอะเลย ข่าวแรกครับ เรื่องกำแพงภาษีของสหรัฐ พี่ๆ หลายคนอาจจะใจเสียตอนได้ยินว่าทรัมป์จะขึ้นภาษีเรา แต่ล่าสุดมีการเลื่อนจาก เก้า กรกฎาคม ไปเป็น หนึ่ง สิงหาคม ฟังดูเหมือนแค่ยืดเวลาใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยครับ นี่คือจุดชี้ขาดเลย เพราะสหรัฐเขาแบ่งประเทศคู่ค้าเป็น สาม กลุ่ม แล้วใช้เวียดนามโมเดลเป็นบรรทัดฐานในการเชือดไก่ให้ลิงดู เวียดนามเนี่ยรีบร้อนเจรจาครับ ผลคืออะไร โดนไปเต็มๆครับ ภาษีภาพรวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมมีภาษีสวมสิทธิ์อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าที่ต้องสงสัยว่าเป็นของจีนมาสวมรอย แถมยังโดนบีบให้ลดภาษีนำเข้าสินค้าอเมริกันลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์อีก โอ้โห เรียกว่าโดนบีบจนตัวลีบเลยครับ แล้วไทยล่ะ ทำไมเราถึงได้เลื่อน ไม่ใช่เพราะการเมืองเราไม่นิ่งนะครับพี่ๆ แต่นี่คือการเดินเกมที่เหนือชั้น สหรัฐเขาจัดเราอยู่ในกลุ่มที่ สาม คือกลุ่มที่ยังเปิดช่องให้เจรจาต่อรองได้อีก และไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ สหรัฐออกกฎใหม่จำกัดการส่งออกชิป เอ ไอ ขั้นสูงมาที่ไทยกับมาเลเซีย ฟังดูเหมือนข่าวร้ายใช่ไหมครับ ผิดถนัดครับ นี่คือคำชมที่ดังที่สุดในโลกครับ การที่มหาอำนาจอย่างอเมริกาต้องออกกฎเฉพาะเจาะจงกับเรา แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราไม่ใช่ประเทศไก่กาอีกต่อไปแล้ว เขากลัวว่าเราจะเป็นทางผ่านให้จีนได้ชิป เอ ไอ ไปใช้ เพราะอะไรครับ เพราะบริษัทอย่าง Oracle Microsoft กำลังทุ่มเงินมหาศาลสร้าง Data Center ในบ้านเรา นี่คือสัญญาณที่ว่าประเทศไทยกำลังจะเป็นหับของอุตสาหกรรม เอ ไอ ที่สำคัญมากจนมหาอำนาจต้องจับตามองเป็นพิเศษ นี่แหละครับความเจ๋ง เขามองว่าเราสำคัญจนต้องออกกฎมาเพื่อเราโดยเฉพาะ ไม่เหมือนเพื่อนบ้านที่โดนทุบไปก่อนแล้ว ทีนี้พอภาพใหญ่ระดับประเทศเราฉลาดแล้ว เรามาซูมดูที่บริษัทในบ้านเรากันบ้างครับ ว่าเก่งไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะในโลกยุคใหม่ โลกดิจิตอล และคงไม่มีใครไม่รู้จัก Bitkub ของคุณต๊อบจิรายุ ตอนที่ เอส ซี บี ล้มดีล ทุกคนคิดว่านี่คือหายนะใช่ไหมครับ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับพาดหัวข่าวใหญ่โตเลย ทุกคนส่งข้อความไปแสดงความเสียใจกับคุณต๊อบ แต่พี่ๆรู้ไหมครับว่าคุณต๊อบตอบว่ายังไง เขาบอกว่าเฉยๆครับ <laughs> เฉยๆ เพราะเรื่องนี้มันเบามากเมื่อเทียบกับมรสุมที่เขาเคยเจอมา และนี่คือไคลแม็กซ์ครับ คุณต๊อบบอกว่าการล้มดีลครั้งนี้เป็นเรื่องดีครับ เพราะการที่ธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง เอส ซี บี เข้ามาทำ due diligence หรือการตรวจสอบสถานะบริษัทแบบล้วงลึกทุกมิติ ทั้งทางการเงิน เทคนิค กฎหมาย มันเหมือนเอา Bitkub เข้าเครื่องซักพอกที่ทรงพลังที่สุดในโลกครับ ผลลัพธ์คือตอนนี้ Bitkub super clean ครับ สะอาดกว่าบริษัทมหาชนหลายแห่งด้วยซ้ำ กระบวนการทำงานทุกอย่างถูกยกระดับเป็นแบบสถาบันการเงินไปแล้ว การล้มดีลครั้งนั้นมันไม่ใช่ความล้มเหลวครับพี่ๆ แต่มันคือการ springboard ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในการเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือ ไอ พี โอ Bitkub ได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียหุ้นให้ใครเลย นี่คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสที่โคตรฉลาดเลยครับ เป็นบทพิสูจน์เลยว่าคนไทยเราเก่งไม่แพ้ใครในโลกจริง ๆ จากบริษัทไทยที่กำลังจะโกอินเตอร์ เราไปดูภาพใหญ่ของโลกคริปโตกันบ้างครับ ว่ารากฐานมันมั่นคงแค่ไหน หลายคนกลัวว่าคริปโตมันไม่มีอะไรค้ำประกันใช่ไหมครับ งั้นมาดูข่าวนี้ครับ Tether หรือ ยู เอส ดี ที เหรียญ Stablecoin ที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของโลกคริปโตทั้งใบกำลังทำเรื่องที่น่าทึ่งมากครับ เขากำลังขนย้ายทองคำแท้หนักกว่า แปดสิบ ตัน มูลค่ากว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์ ไปเก็บไว้ในห้องนิรภัยที่สวิตเซอร์แลนด์ ที่เขาบอกว่าจะปลอดภัยที่สุดในโลก บางคนอาจจะบอกว่า แหม แปดพัน ล้านดอลลาร์มันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ทั้งหมดของ Tether เองนะ แล้วอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ล่ะ ไม่ใช่ปริศนานะครับพี่ๆ เพราะในรายงานล่าสุดเนี่ย Tether ถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกอยู่ถึง เก้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ทั้งหมดเลย นี่คือการสร้างความเชื่อมั่นให้ทั้งระบบนิเวศเลยครับ พอรากฐานมั่นคงแล้วเรามาดูกันว่าผู้เล่นใหญ่เขาใช้บิตคอยน์ทำอะไรกันบ้าง มันไม่ใช่แค่ซื้อแล้วเก็บรอราคาขึ้นอีกต่อไปแล้วครับ มีบริษัทญี่ปุ่นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ชื่อ Meta Planet เขากำลังทำในสิ่งที่ล้ำไปอีกขั้นครับ เขาประกาศเลยว่ายุทธศาสตร์เฟส สอง ของบริษัท คือการเอาบิตคอยน์ที่สะสมไว้มหาศาลเนี่ยไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน เพื่อกู้เงินสดออกมา แล้วเอาเงินสดก้อนนั้นไปทำอะไรครับ ไปซื้อกิจการธนาคารดิจิตอลครับ พี พีฟังไม่ผิดนะครับ เอาสินทรัพย์ดิจิตอลไปซื้อธนาคาร นี่มันคือการบรรจบกันของโลกการเงินเก่า กับโลกการเงินใหม่ที่ชัดเจนที่สุด มันคือการประกาศว่าคริปโตไม่ใช่ของเล่นอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือการเงินที่ทรงพลังมากพอที่จะเข้าไปเทคโอเวอร์สถาบันการเงินแบบดั้งเดิมได้แล้ว นี่คือสิ่งที่คนฉลาดฉลาดเขาทำกันอยู่ครับ แต่ถ้าเรื่องเมื่อกี้ว่าล้ำแล้ว เรื่องต่อไปนี้คือที่สุดของวันนี้ครับ มันคือสัญญาณที่ชัดที่สุดเลยว่าเกมกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มีบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาชื่อ Bit Digital บริษัทนี้ทำเรื่องที่ช็อกวงการมากครับ คือเทขายบิตคอยน์ที่มีอยู่ทั้งหมดทิ้งเลย แล้วเอาเงินที่ได้บวกกับเงินที่ระดมทุนมารอบล่าสุด ไปซื้อ Ethereum ครับ ซื้อไปกว่า หนึ่งแสน ETH โอ้โห พอข่าวนี้ออกไป หุ้นของบริษัทพุ่งขึ้นทันที ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์คำถามคือทำไม ทำไมบริษัทระดับพันล้านดอลลาร์ถึงทิ้งราชาอย่างบิตคอยน์ไปหาเจ้าชายอย่าง Ethereum คำตอบมันง่ายนิดเดียวครับพี่ๆ เพราะวิธีคิดของสถาบันการเงินมันเปลี่ยนไปแล้ว บิตคอยน์เนี่ยมันเหมือนทองคำดิจิทัลครับ คือซื้อมาเก็บไว้ในตู้เซฟ แล้วหวังว่าวันหนึ่งราคาจะขึ้น มันเป็นสินทรัพย์ที่อยู่เฉยๆ ไม่ได้สร้างรายได้อะไร แต่ Ethereum มันต่างออกไปครับ Ethereum มันเหมือนโรงงานดิจิทัล หรือพันธบัตรที่ให้ดอกเบี้ยสูงครับ มันเป็นสินทรัพย์ที่ทำงานให้เราได้ พี่ๆ สามารถเอาเหรียญ ETH ของพี่ๆ ไปทำสิ่งที่เรียกว่า staking ได้ พูดง่ายๆ นะครับ คือเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยครับ คุณล็อกเหรียญ ETH ของคุณไว้ในระบบ เพื่อช่วยให้เครือข่ายทำงานได้อย่างปลอดภัย และระบบก็จะจ่ายผลตอบแทนให้คุณเป็นเหรียญ ETH เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ มันสร้างกระแสเงินสดได้ด้วยตัวมันเอง นี่คือสิ่งที่ Wall Street เข้าใจและชื่นชอบมากครับ การเคลื่อนไหวของ Bit Digital คือสัญญาณแรกที่ดังที่สุดเลยว่า สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่กำลังเปลี่ยนโฟกัสจากสินทรัพย์ที่แค่หายากไปหาสินทรัพย์ที่มีประโยชน์และสร้างผลตอบแทนได้ พวกเขากำลังมองหาเครื่องไม้เครื่องมือทำเงิน ไม่ใช่แค่ทองคำดิจิตอลอีกต่อไปแล้วครับ นี่คือเกมใหม่ที่พี่ๆทุกคนต้องเข้าใจให้ทัน โอเคครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงงว่าข่าวทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรกับเรา ผมสรุปให้ฟังง่ายๆแบบนี้ครับ หนึ่ง. โลกกำลังเปลี่ยน แต่ประเทศไทยเราฉลาดพอที่จะเอาตัวรอดได้ดีกว่าเพื่อนบ้าน แถมยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่าง เอ ไอ ด้วย สอง. บริษัทไทยอย่าง Bitkub ก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าวิกฤตสร้างโอกาสได้เสมอ และกำลังเตรียมตัวจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วย สาม. โลกคริปโตกำลังโตเป็นผู้ใหญ่ มีรากฐานที่มั่นคงขึ้นจากการใช้ทองคำและพันธบัตรรัฐบาลมาค้ำประกัน และกำลังจะกลายเป็นเครื่องมือการเงินที่ล้ำสมัยที่ใช้ซื้อธนาคารได้ด้วย และ สี่ ที่สำคัญที่สุดเกมการลงทุนของสถาบันกำลังเปลี่ยนจากการแค่เก็บบิตคอยน์ไปสู่การใช้ Ethereum เพื่อสร้างผลตอบแทน พวกเขากำลังมองหาเครื่องจักรทำเงิน ไม่ใช่แค่ทองคำดิจิตอลอีกต่อไปแล้วครับ สิ่งที่พี่ๆต้องจับตาดูต่อจากนี้คืออะไร หนึ่ง. จับตาดูการเจรจาภาษีของไทยกับสหรัฐในเดือนสิงหาคมนี้ให้ดี สอง.
สอง จับตาข่าว ไอ พี โอ ของ Bitkub และ สาม จับตาดูให้ดีนะครับ ว่าจะมีบริษัทมหาชนรายใหญ่อื่นๆ ประกาศเทขายบิตคอยน์ไปซื้อ Ethereum ตามรอยบิตดิจิตอลอีกหรือไม่ นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุดครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา เคนจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ สุดท้ายนี้ขอจากลาไปกับความว่าขายไตของคุณถ้าเป็นจำเป็น แต่อย่าขายบิตคอยน์สวัสดีครับ